เมื่อเราทำงานไปทำงานไปวันหนึ่ง ถ้ามีความเครียดจะทำยังไง ทุกท่านในที่นี้คงจะเครียดใช่ไหม เวลาทำงานทำงานไปเยอะๆแล้วเนี่ย ความเครียดเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งนะใครไม่รู้ก็โปรดรู้ไว้ด้วย มันเป็นสารก่อมะเร็งนะเพราะฉะนั้นมะเร็งเนี่ยจะไม่เป็นกับคนเงินเดือน 7-8 พันนะ ท่านสบายใจได้ มันจะเลือกเป็นกับคนเงินเดือนหลายๆหมื่นหลายๆแสน เป็นกับผู้บริหารเพราะอะไรผู้บริหารจะแบกความเครียด อาตมาก็สังเกตพระผู้ใหญ่ก็เป็นเยอะนะมะเร็ง กับเบาหวาน กับน้ำตาลในเม็ดเลือด โรคอย่างนี้เขาเรียกว่าโรคอารยธรรม คือคนกิ๊กก๊อกไม่เป็นนะ เป็นกับคนรวยๆใหญ่ๆที่แบกความรับผิดชอบเยอะๆแล้วไม่รู้จักถ่ายเทความเครียด เพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำให้ท่านถ่ายเทความเครียด เวลาทำงานหนักๆเนี่ยเครียดขึ้นมาทำยังไง หนึ่งเครียดเพราะถูกด่า คิดว่าทุกท่านคงถูกเจ้านายด่าบ้างนะ ในชีวิตนะ เครียดเพราะถูกด่าเนี่ย ทำยังไง ให้ถือหลักพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ดีที่สุดในโลก ถูกด่าไหม ถูกม็อบด่า7 คืน 7 วันนะ นี่นับว่ายาวแล้วนะแต่มีอยู่ปีหนึ่งถูกด่าอยู่9 เดือน เพราะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ถูกต่างศาสนาจ้างมา ในช่วงปฏิฐานพุทธศาสนาใหม่ๆนะ เขาเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสดใหม่มากรุ่งเรืองคนแห่ไปหาเหมือนกับน้ำป่ามันไหลหลากอ่ะ ต่างศาสนาก็เลยจ้าง หญิงคณิกาก็คือโสเภณีคนหนึ่งสวยมาก เดินเข้าวัดทุกวัน เข้าวัดตอนไหน ตอนเย็นจะเข้าวัดทุกวันแล้วตอนเช้าๆก็จะกลับออกมา จนชาวบ้านสังเกตเห็นแล้วเขาก็ถามว่าเธอไปที่วัดทำไมผู้หญิงคนนี้ก็บอกเอ้า ก็ในวัดใครเป็นใหญ่อยู่ในนั้นล่ะฉันก็ไปอยู่กับคนนั้นแหละ ก็พูดอย่างนี้นะ ชาวบ้านก็เริ่มลือ 3 เดือนผู้หญิงคนนี้ไปซื้อชุดคลุมอ่ะ ชุดคลุมท้องฮะชุดกุมารนะ มาใส่แล้วก็บอกว่าท้องป่องละ แล้วก็ท้องโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เชื่อไหมในระหว่างนั้นนะ สำนักข่าวทุกสำนักรายงานหมดเลยว่าพระพุทธเจ้ามีภรรยา ผู้หญิงคนนี้ชื่อจินจะมานาวิกา ถ้าเป็นท่านทั้งหลายท่านทนได้ไหมฮะข่าวลือขนาดนี้ ถ้าเป็นคนไทยเดี๋ยวนี้นะถ้าเจอขนาดนี้ต้องบินไปอเมริกาเลยนะ สมัยก่อนพุทธเจ้าท่านไม่รู้จะบินไปไหน มันยังไม่มีเครื่องบิน ท่านนิ่งอยู่ในวัดนะถูกเขาอัดอยู่9 เดือน จนเลขาของพระองค์นะร้องไห้เลยอ่ะพระอานนท์อ่ะไปหาพุทธเจ้าเนี่ยร้องไห้เลย บอกว่าเราหนีกันเถอะ พุทธเจ้าบอกว่าเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น ถ้าเป็นท่านทั้งหลายท่านทนได้ไหมข่าวลือขนาดนี้ ถ้าเป็นคนไทยเดี๋ยวนี้นะถ้าเจอขนาดนี้ต้องบินไปอเมริกาเลยนะ สมัยก่อนพุทธเจ้าท่านไม่รู้จะบินไปไหน มันยังไม่มีเครื่องบิน ท่านนิ่งอยู่ในวัดนะถูกเขาอัดอยู่9 เดือน จนเลขาของพระองค์นะร้องไห้เลยอ่ะพระอานนท์อ่ะไปหาพุทธเจ้าเนี่ยร้องไห้เลย บอกว่าเราหนีกันเถอะ พุทธเจ้าบอกว่าเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น มีอยู่วันหนึ่งเมื่อครบ9 เดือนท้องโตเต็มที่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปในวัดนะ พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมฉลาดมากนะ คือไปตอนที่คนกำลังฟังธรรมพันกว่าคนนะ พอไปถึงก็ไปชี้หน้าด่าพุทธเจ้าเลยกลางวงเลยนะ บอกว่า พระองค์อ่ะดีแต่จะสอนคนอื่น ดีแต่จะห่วงใยคนอื่นแต่ไม่เคยห่วงใยหม่อมฉันเลยดูสิ ท้องโตขนาดเนี้ย ไม่เห็นมาดูมาแลเลยเมื่อไม่มีเวลาเองก็ทำไมไม่ให้ โยมอุปถากของพระองค์คนอื่นนะมาดูแลหม่อมฉันก็ได้เนี่ย เจอขนาดนี้เงียบกริบเลยนะ คนฟังก็ตกใจนะ ท่านทั้งหลายลองคิดดูนั่นพระพุทธเจ้านะของเราแค่พระลูกวัดธรรมดานะขึ้นหน้าหนึ่งมีคลิปวิดีโอออกไอทีวีนะโอ้โหตกใจกันทั้งประเทศ อันนั้นพุทธเจ้าเลยนะ คิดดูว่าคนจะตกใจขนาดไหน พอผู้หญิงคนนี้ไปชี้หน้าด่าพระองค์ พระองค์ก็บอกว่าน้องหญิง ที่เธอพูดมานั้นจริงหรือเท็จ มีฉันกับเธอสองคนเท่านั้นที่รู้ความจริง พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ผู้หญิงคนนี้โกรธมาก เต้นแรงเต้นกาให้มันสมจริงเข้าไปเต้นไปเต้นมาเนี่ยปรากฏว่าสมจริงเกินไป ไม้ที่มันมัดโอบอยู่ที่ท้องเนี่ยตกฮะ ตกลงพื้นคนก็เลยเห็นว่ามันไม่ใช่ท้องโตจริงๆเนี่ยมันเอาไม้มามัดครอบท้องให้มันป่องออกมาใช่ไหม เท่านั้นเองผู้หญิงคนนี้ถูกรุมประชาทัณฑ์ ตามคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินสูบ แต่อาตมาตีความใหม่ว่าไม่น่าจะแผ่นดินสูบหรอกน่าจะถูกกระทืบ ถูกกระทืบ ตายทันตาเห็นเลยนะ คำว่าแผ่นดินสูบน่าจะเป็นสำนวนนะ เป็นสำนวนเป็นอีเดียมสมัยก่อนคือใครทำกรรมหนักๆจะถูกแผ่นดินสูบก็คือถูกประชาชนรุมกระทืบ พอถูกรุมกระทืบปุ๊บเหตุการณ์สงบ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พอมีคนมาตำหนิมากๆคนเหล่านั้นเนี่ยโกรธแค้นพระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกลียดตัวกินไข่แต่พอความจริงปรากฏคนที่เกลียดนั่นแหละกลับมารักใหม่ท่วมท้นมหาศาล ผู้เขียนคัมภีร์เขียนบันทึกประวัติศาสตร์ตอนนี้บอกไว้ว่า เหมือนกับเมื่อเมฆเลื่อนผ่านดวงตะวัน แสงตะวันนั้นก็สาดส่องเจิดจ้าไปทุกหนทุกแห่งตั้งแต่นั้นพุทธศาสนารุ่งโรจน์มาก อาตมาจึงคิดว่าในชีวิตของเราทุกคน จะมีวันหนึ่งที่ชีวิตถูกเมฆหมอกแห่งความเครียดเลื่อนมาปิดบัง เราต้องถือหลักพระพุทธเจ้า ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่ถูกด่าหรอก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังถูกด่าเราวิเศษมาจากไหนใช่ไหม นี่เรื่องที่หนึ่ง สอง พุทธเจ้าก็บอกอีกว่า นัตถิโลเกอเนนทิโตแปลว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทา ถ้าเราถูกนินทา ทำยังไงพระองค์บอกว่าให้ฟัง มนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่ฟังนะ ถ้าถูกนินทาถามหาต้นตอเลยใครพูด ไม่สนอ่ะใครพูด เพื่อนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดอะไรมาก เขาไม่ได้จริงจังอะไรไม่รู้เงี้ยเอาละมันจะมีเรื่องเลยนะตามไปเลยพุทธเจ้าบอกเวลามีคนมานินทาเรานะหนึ่งให้ฟัง สองถ้ามันจริง ก็อย่าหลง สาม ถ้ามันไม่จริง ให้ ทำความเข้าใจซะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างเขาพูด ประเด็นต่อมาพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ามีคนมาจู่โจมเราด้วยข้อกล่าวหาร้ายๆพระองค์บอกว่าให้ทำตัวเหมือนช้างศึกก้าวลงสู่สงคราม คือเราเกิดมาในโลก มนุษย์ร้อยพ่อพันแม่มันอยู่ล้อมตัวเรา เพราะฉะนั้นคนทั้งโลกจะไม่เห็นไปกับเรานะฮะ สมมติถ้าคุณจะซื้อบ้านหลังหนึ่งนะไปถามเพื่อนเอาแบบให้เพื่อนดู โอ้ดีไปถามอีกคนหนึ่งก็ไม่ดี ไปถาม10 คนนะความเห็น10ความเห็นเลยคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยในโลกนี้ ถ้าไปถามคนทุกคนนะเพราะร้อยคนก็ร้อยความเห็นใช่ไหม ดังนั้นท่านบอกว่า เมื่อเราอยู่ในสังคมแล้วถูกรุมด่าถูกรุมตำหนิก็ให้นึกว่าเราเป็นช้าง เดินลงสู่สงครามมันจะมีอาวุธพุ่งมาจากทุกทิศแหละหน้าที่เราไม่ใช่ตอบนะ อดทน อดทน ท่านพุทธทาสบอกว่า เวลาคนด่าท่านมากๆท่านก็นึกว่าท่านเป็นช้าง แล้วคนที่มาด่าท่านท่านก็บอกว่าเป็นพวกหมาเห่าตีนช้าง ท่านเลยไม่ตอบโต้ใครเลยมีความสุขฮะอยู่ได้สบาย นี่คือวิธีของท่านนะ แต่ท่านอย่าไปบอกนะว่าใครเป็นหมามาเห่าคุณนะ อันนั้นอันตรายให้นึกไว้ในใจว่าเราเนี่ยเป็นช้างให้หนักแน่น นี่คือวิธีรับมือกับคำตำหนิติเตียนทั้งหลาย ต่อมาความเครียดที่มันเกิดจาก ความทุกข์ในใจ ความทุกข์ในใจ บางสิ่งบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องทุกข์แต่เราไปทุกข์ เช่นคุณโยมคนหนึ่งไปหาอาตมาแล้ว อาตมาให้พรเอาแต่ร้องไห้ตลอดเวลา เหตุผลก็เพราะ ทำบุญถึงสามีแล้วก็นึกถึงแต่สามี ยึดติดสามีขนาดไหน ขนาดว่าห้องนอนที่สามีเคยนอนนะจัดเหมือนเดิมทุกอย่าง พอวันที่สามีเสียมาถึงไว้อาลัยด้วยการร้องไห้เป็นวันสามีแห่งชาติ ร้องไห้ วันหนึ่งไปทำสังฆทานที่อาตมาถามว่าคุณร้องไห้ทำไมจะเอาไหมเนี่ยพรเนี่ย เขาบอกเอาท่านเอา เราก็ถามว่าร้องไห้ทำไม เขาบอกว่าเนี่ยก็คิดถึงเขา ตายมากี่ปีแล้วเนี่ย13 ปีท่าน อาตมาเลยบอกว่าโยมรู้ไหมคนเรานะเกิดทันทีที่ตายเพราะฉะนั้นป่านนี้สามีมีกิ๊กใหม่แล้ว เด็กอายุ13ใช่ไหมมีแฟนแล้ว เห็นไหมอาตมาเลยบอกคุณไปยึดติดถือมั่นทำไม วางได้แล้ว ความทุกข์อย่างนี้มันไม่ใช่ทุกข์ที่แท้จริงนะแต่มันเป็นความทุกข์เพราะยึดติดนะ เปรียบเสมือนอะไร คนอินเดียเวลาเขาจะจับลิง เวลาลิงมากวนพืชไร่เนี่ยคนอินเดียจะถือหลักอย่างนึงคือจะทำหม้อปากเล็กนะแล้วเอาถั่วใส่ไว้ในนั้นเยอะๆแล้วลิงเนี่ยมันก็ เห็นหม้อที่เต็มไปด้วยถั่วมันก็มาถึงมันคว้าเลยนะ พอมันกำถั่วปุ๊บมันดึงมือออกจากหม้อไม่ได้ จากนั้นชาวสวนจะวิ่งไล่จับลิงกันสนุกเลย ลิงมันวิ่งไปไหนไม่ได้เพราะมันต้องลากหม้อเห็นไหม จับได้ชาวสวนเขาก็หัวเราะไอ้ลิงหน้าโง่ก็แค่เอ็งปล่อยมือหม้อก็หลุดใช่ไหม นี่ บางครั้งมนุษย์เป็นพวกลิงกำถั่ว เห็นไหมท่านเป็นกันหรือเปล่า ความทุกข์บางอย่างมันไม่จำเป็นหรอกแต่เรายึดมันไว้พวกลิงกำถั่ว อาตมามีตัวอย่างที่เป็นของจริงมากเลยฮะ คือพระบวชใหม่ที่วัดอาตมา เป็นข้าราชการเป็นอาจารย์พิเศษที่จุฬาไปบวช วันหนึ่งเดินผ่านหลังวัด เจอชายคนหนึ่งแต่งตัวดีนะใส่สูทผูกเนคไทอย่างดี หน้ากอพอ ชี้หน้าด่าท่านต่อหน้าคนที่อยู่ตรงป้ายรถเมล์ ท่านอุ้มบาตรอยู่นะโอ้พระบวชใหม่ด้วยจู่ๆถูกคนแต่งตัวดีชี้หน้าด่าต่อหน้าธารกำนัน เหงื่อซกเลย กลับมา ผมแค้นมากเดี๋ยวกลับออกไปนะ จะกลับไปฉะเลย อาตมาบอกใจเย็นๆรุ่งขึ้นก็ไปบิณฑบาตอีก อาตมาก็ไป กะว่าวันนี้นะท่านถ้ามันฉะผมนะผมชกมันเลย ก็จะวางบาตรเลยนะ ใช่ไหมพอเราเดินเลี้ยวขวาเอาประตูเท่านั้นเองผู้ชายใส่สูทแต่งตัวดีเมื่อวาน ล้มป้อแป้อยู่ข้างประตูวัดน่ะ ปรากฏว่าไม่เต็มเต็ง ไม่เต็ม อาตมาถามว่าเห็นไหม คุณยังจะโกรธคนคนนี้อีกไหมพระบวชใหม่รู้ว่าท่านอาจารย์ถ้าผมรู้ว่าอิตานี่มันบ้านะเมื่อคืนผมจะเลิกโกรธมันเลย ถามว่าทำไมมนุษย์ไม่โกรธคนบ้า ถ้ารู้ว่าเป็นคนดีจะโกรธทันทีนะ ตอนที่เราโกรธคนบ้านั่นนะเราก็บ้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความทุกข์บางอย่างเนี่ยถ้าเราวางได้เนี่ยมันจะไม่ทุกข์ใช่ไหม ถามว่าทำไมตอนที่ถูกด่าใหม่ๆพระใหม่องค์นั้นรูปนั้นโกรธมาก เพราะท่านยึดนะยึดว่าเขาด่าท่าน แต่พอวันที่สองรู้ว่าเขาบ้า ท่านปล่อยวางไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาความทุกข์ที่มันกัดกินหัวใจท่านมาทั้งวันทั้งคืนหายเลย อันนี้เรียกว่าเป็น การแก้ความเครียดด้วยการปล่อยวาง ถ้ามันจำยากก็ให้จำว่าอย่าเป็นทำตัวเป็นลิงกำถั่ว อันนี้จำง่าย อย่าทำตัวเป็นลิงกำถั่ว และประเด็นที่3เป็นความทุกข์ของคนที่ทำงานก็คือว่า เมื่อเราทำงานไปมากๆแล้ว ท่านทั้งหลายก็รู้สึกว่าความเครียดมันอัดเข้ามาอัดเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง อาตมาภาพแนะนำให้ไปดีท็อกซ์หัวใจ เรามักจะไปล้างไส้กันใช่ไหม เป็นแฟชั่นนะคอร์สละ 8,000 นะเดี๋ยวนี้นะ กลับมาเครียดเหมือนเดิม ช่วยไม่ได้เลย อาตมาแนะนำอย่างนี้ รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะมีจัดด้วยใช่ไหม จะไปดีท็อกซ์หัวใจที่วัด พัฒทันตะ ก็ขอแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้ามีโอกาสนะ ขอให้เราทุกคนเรียนรู้ที่จะฝึกสมาธิเอาไว้ เป็นเกราะคุ้มภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงนั่งสมาธิ วันละอย่างน้อย 40 นาที อันนี้อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เล่าไว้ เราดูพระองค์ท่าน พระชนมายุ 80 พรรษา พระสติปัญญาของพระองค์ท่าน พระบุคลิกภาพของพระองค์ท่าน เนียบไหมฮะ เนียบทุกอย่าง